ได้แาน่ะกำลังดได้เสียบแบง่งวางตกเด้อกบีิทีที่ลงมองแบบอ่ะโบเปียกเนาะเสียทรงโบเปียกลงไปแ้้เสียทรงโบเปียกแล้วหลุดเกือบแตกจมเลยตอมจมเลยโอ้ถุงมันไม่อยู่วถุง่าเนว่าก็สอบมาหลดมาแล้วสองโตวันนี้ ไปดิไปดาวดีๆแมยทุงมันลุ่นอะไรเลยนะถ่ายเก็บอยู่ทึงเดียวนึกไปรถนึกยังมันขำมานนี่เลยถ่ายเก็บไหมโอ้ยนี่ยันะไครบอก่านอยางนี้สิใครก็มาซื้อเห็ดปลาเหี้ยเนาะปลาลดมือตัวหนึ่งบอกแล้วอย่าจับปลาสองมือจับมือเดียวบอกอ๋อใหญ่ดิทั้งลมมานะใหญ่ดิทั้งลมมา กำลังไงกำลังใจพ่อเลบัวยันตาขันที่ยันตายันบวหักตีกวน่ากบีสงสารมันว่เด็ดนะชอบว่าตานีไปแล้วเงาบ่ยังตกตามตามันลอดกล่องนี้ไปแล้ว คือไปเนั้ยก็สอบปลาเลยกคือว่าสอบอื่นไปวะไปที่เซาเวยสอบ่อเดี่ยวมาลดมือนอะวัดเลยด้ปลาเลยนะซาไวก็โตนะ่นะไอ้ซาลามจับดูสลามจับไปเลยกินเลยเดปล่อยขึ้นนองต้อมอีก ตองไงนนองยเบิน่ะหลักปล่อยบบแบบแบเนาะสามโตเ๋ยวถึงกระสอบลูกน้องทีสั่งคอนเทนต์น่แลยไปเอาปากูมาใส่มองนี่บอทุกน้องย่องกะดะเอาผลงานมาเบิงดูจักโลวะเบ้าเบ่งเบ่ง มิดตัดทิมล้วนะอมิดตัดทิมเวนมองเขาเนาะใช่แล้วกัแล้วแหละกินโซอรโซบออะไรย่านปลาเลยตายปลาอาไ้กินบอมึงเนี่เนาะเฮ้ยเหตดผลอลไรไหมคิดมันถึงยาวห่วงศบหรือวะหวงมันอาวหย

โอ้ยตายๆๆเรเคลนกล้องเลยฮะมันโมฟึ่งวะเคลื่อนกล้องวะส่วนนี้เลเล็เงินสูงเนาะมันสูงแลยมันต่ำวะเหอตเ่ก้องาะต่ำมันคอขึ้นพตชิะปลาินเรงเนาะบมมีเงินชื่อเบิ่งก็เบิ้งกะปิชิวานแตกันู่นี่ยอะไรไดี่ตรงอื่นเนาหนึ่สองสามว้ได้จะแหละ เอาขี่ปลามันไปกินหรือว่เขามกขี่ปลาดิโตปลาหนาวทิมเขาขี่มันออามากเลยกะทิมเปนปลกปล่อยปลาเนี่ยเขาไปท้ามเป็ปล่อยเว้ยปล่อยปลาสองอนตัวเดียวมอกุหีเลยจำมาปรุงม่แกงขึ้ก้อยนี่เมื่อวันแฮ้เมื่อวานนี้นัดภาพไปตอนีิบานเะ เขาแล้วกมาตกไถ่ด้วยตักเลยตักวันนี้อันนี้เชฟนลก BIRTHDAY TO YOU เขาก็็หละไรเท่าไหร่บ้าเก่งใส่เลานบุดนะเขาจะเป็นเสนาสามสิบห้าสามส่บ